Benz CLA250 เช็คระยะ service 100,000 กิโลเมตรทำอะไรบ้าง ค่าใช้จ่ายแต่ละรายการเท่าไหร่ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามที่หลายท่านนั้นอยากรู้ วันนี้นะผมวินคาก็จะช่วยหาคำตอบให้คุณ เมื่อคุณดูคลิปนี้จบ รับรองว่ามันจะช่วยทำให้คุณนั้นเข้าใจในเรื่องของการดูแล maintenance รถ Mercedes-Benz CLA มากขึ้น เดี๋ยวมาดูกันที่รายการนะครับ ซึ่งได้ทำให้ลูกค้าไปแล้วตัวนี้ก็เป็นการเปลี่ยนพวกน้ำมันเครื่อง แล้วก็ของเหลวตลอดจนการดูแลอาจจะมีอยู่ประมาณสัก 21 รายการนะ รวมกับค่าแรงก็จะรวมเป็น 22 รายการ ทั้งหมดใช้เงินประมาณ 164,050 บาทคร่าวๆเดี๋ยวผมจะอ่านให้ดูนะว่ามีอะไรบ้าง ฐานกรองน้ำมันเครื่อง 8,000 บาท ปั๊มน้ำไฟฟ้า 14,500 บาท วาล์วน้ำแท้ 7,800 บาท ยางหุ้มเพลาแท้ 4 ตัว 3,600 บาท ลูกหมากกันโคลงหน้าแท้ 2 ข้าง 5,100 บาท ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิง 14,500 บาท แท่นเครื่องตัวบน 4,850 บาท แท่นเครื่องตัวหลัง 4,950 บาท แท่นเครื่องตัวล่างขวา 6,050 บาท แท่นเกียร์หน้าซ้าย 5,650 บาท คอยจุดระเบิด 1 ตัว 2,450 บาท หัวเทียน 4 หัว 2,600 บาท เฟืองเบาะหน้าขวา 2,500 บาท น้ำมันเกียร์ CVT 6 ลิตร ลิตรละ 950 บาท รวม 5,700 บาท น้ำมันเครื่อง 6 ลิตร ลิตรละ 600 บาท รวม 3,600 บาท กรองเกียร์ 1,950 บาท อ่างเกียร์ 1,850 บาท สปาพรีเมียม อันนี้เป็นเรื่องของความสวยงามนะ 4 ขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของช่วงล่าง ห้องเครื่องยนต์ ภายในโดยสาร ห้องท้าย ทั้งหมดเลย ประมาณ 30,000 บาท ทำสีล้อแม็ก 4 วง วงละ 2,000 รวม 8,000 บาท เปลี่ยนยางโยโกฮาม่าใหม่ ยางขอบ 18 นิ้วนะ 4 เส้น เส้นละ 4,500 บาท รวม 18,000 บาท แล้วก็กล่องแอร์ 1 ตัว 2,400 บาท ค่าแรงประกอบ 10,000 บาท รวมก็อยู่ที่ประมาณ 16,000 164,050 บาท ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของรายละเอียดว่า รถคันนี้เป็นเลขไมล์ ค่อนข้างน้อยถือว่าเลขไมล์หลักหมื่นนะท่านผู้ชม ถือว่าเจ้าของนั้นใช้งานน้อย นี่เห็นไหม เนี่ย ค่อนข้างใช้งานน้อย 86,212 กิโลเมตรผมก็เลยประมาณให้เป็น 85,000 ง่ายๆนะครับ ก็แน่นอนครับ รถที่หมดวารันตีจากศูนย์ ก็ต้องมาดูแลในส่วนของอู่นอกก็จะ ช่วยในเรื่องของการประหยัดเงินที่มากกว่า และสิ่งที่ผม อ่านให้ฟังเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทำในราคาของอู่นอกทั้งหมดเลยนะ เนี่ย ครับกระปุกน้ำก็เปลี่ยนใหม่แล้ว อย่างแท่นเครื่องแท่นเกียร์ก็เปลี่ยนใหม่หมด reset ของเหลวทั้งหมดน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ก็ เอาไปใช้กันอีกยาวๆสำหรับน้ำมันเครื่องนี่ก็ 10,000 กิโลเมตรก็ควรจะเปลี่ยนแล้วหรือว่าประมาณ1ปี ส่วนน้ำมันเกียร์ก็ประมาณสัก 30,000 ถึง 40,000 กิโลเมตรหรือประมาณสัก3ปีก็ควรจะเปลี่ยนแล้ว ส่วนยางใหม่4เส้น ยางนี่ก็จะมี อายุประมาณ 3-5 ปี ประมาณ 30,000 ถึง 50,000 กิโลเมตร นี่ครับ แล้วก็รายละเอียดที่สำคัญ จุดตายของรถรุ่นนี้นั่นก็คือในส่วนของ ฐานกรองน้ำมันเครื่อง ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ปั๊มน้ำ ก็ถือว่าเป็นปัญหาในส่วนของน้ำหาย top up coolant ก็เปลี่ยนไปแล้ว จุดสำคัญก็ถูก เปลี่ยนไปแล้ว แล้วก็ในส่วนของความสวยงามก็ถือว่าปิดจบหมดแล้ว นี่ก็คือตัวอย่างนะท่านผู้ชมคนไหนที่ใช้รุ่นนี้อยู่ ถ้าอยากจะรู้ว่า service มันมีค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่มันถูกมันแพงยังไงผมก็ได้ทำเป็นตัวอย่างซึ่งแต่ละอู่ก็จะไม่เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นราคาของ Benz VIP ณวันที่ 20 สิงหาคมปี 68 ราคาในอนาคต อาจจะมีการขึ้นลง แล้วแต่ ค่าเงินบาทนะครับเพราะว่าของเนี่ยมันจะต้องนำเข้าจากต่างประเทศและก็ราคาของแต่ละอู่ก็จะมีราคาที่ไม่เหมือนกัน อาจจะไปใช้อ้างอิงแต่ละอู่ไม่ได้เพียงแต่ว่าผมทำให้เป็นตัวอย่างเท่านั้นเอง และสำหรับคนไหน อยากจะ service รถ Benz CLA ไม่ว่าจะเป็น CLA 180 หรือ A class B class C class E class S class ก็ แนะนำครับ benz VIP จะมี ตัวอย่างหรือว่ามีใบเสนอราคาให้คุณรู้ว่า คุณจะเปลี่ยนถ่าย ของเหลว อะไรบ้าง แล้วแต่ละแสนกิโลเมตรเนี่ยจะ recheck อะไร เพราะคันนี้ก็คือเป็นชุด 100,000 กิโลเมตรเนี่ยให้ดูอีกครั้งนึงก็คือเป็นการเช็คระยะบวก service 100,000 กิโลเมตรนั่นเอง ก็สอบถามมาได้ครับเบอร์ 0818561515 0818561515 ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับ ก็คือขอคำปรึกษาขอคำแนะนำได้ benz VIP ก็ตั้งอยู่ รามอินทรา 93 กรุงเทพมหานคร เปิดทำการตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา ก็ก่อนที่จะมาใช้บริการเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแนะนำให้โทรนัด ล่วงหน้า โทรนัดคิวล่วงหน้าจะได้ไม่เสียเวลา เพราะหอยเรามีอยู่ประมาณ 4 ตัวนะ เผื่อบางครั้งมันติดงานอยู่ท่านจะได้ไม่เสียเวลา benz VIP ช่วยคุณ มีชีวิตที่ดีขึ้น ง่ายๆ benz VIP การันตีมากที่สุดในรามอินทรา